ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เย็นวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิปสตอรี่ อันนี้อะไร น้ำพริกปลาย่าง ผัดกะเพรา มะเขือทอด เกลือทอดมีแบบ มีแยกมาใส่น้ำตาลนิดๆ กินแบบ บ้านๆ กับข้าวเย็นนี้บ้านเรา แค่นี้พอเนาะ อร่อยชื่นใจ ข้าวหอมมะลิ ผสมไรซ์เบอร์รี่ ไข่ดาว กะเพราแตงเย็นๆค่ะ ไข่ดาวนี่แจกคนละใบเลย ใครชอบแบบนิ่มแบบกรอบจัดไป ทานข้าว กับผัก ปลาเกลืออาหารไทยโบราณ กินให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เย็นนี้ สวัสดีค่ะจากช่องทิปสตอรี่ดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้ทุกคนร่างกายสุขภาพกายจิตแข็งแรง พร้อมสู้โควิดกันต่อไป